ดวงตก ทำอะไรก็แย่ 7 วิธีนี้ เชื่อว่าแก้เคล็ด เสริมดวงได้ ใครที่กำลังดวงตก รู้สึกชีวิตแย่ มีแต่อุปสรรค ติดขัดตลอดเวลา ลองมาเสริมดวงแก้เคล็ด ด้วย 7 วิธีนี้ เชื่อว่าจะเสริมบารมี เพิ่มมงคลให้กับชีวิตได้ 1. ถือศีลห้าหรือศีลแปด เริ่มต้นด้วยการพยายามทำความดี ละเว้นความชั่ว รักษาศีลห้า และปฏิบัติตามให้ได้ ลดละเลิกอบายมุข การพนัน การดื่มสุราเมรัย ถือเป็นการสร้างบุญกุศล ให้อานิสงส์ผลบุญ ส่งผลให้กับชีวิตตนเองดีขึ้น หากทำได้ประจำ เชื่อว่าจะพบเจอแต่สิ่งดีๆแน่นอน 2. กราบไหว้ขอขมาพ่อแม่ ให้พ่อแม่ให้พร เรียกว่าเป็นการขอขมากรรม ที่ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ ที่ทำไม่ดีต่อพ่อต่อแม่ เพื่อให้พ่อแม่อโหสิกรรมให้ และอวยชัยให้พรแก่เรา เพราะพ่อแม่ถือว่าเป็นพระในบ้าน และศักดิ์สิทธิ์สูงสุดในชีวิตของเรา รวมทั้งต้องไม่ลืมหมั่นแสดงความกตัญญูกตเวทีแก่ท่านเสมอๆ 3. กินเจ กินมังสวิรัติ ละเว้นเนื้อสัตว์ใหญ่ ถือเป็นการสร้างบุญกุศลให้กับตัวเอง ลดละจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต โดยอาจตั้งใจหมั่นเลือกตามที่สะดวก เช่นกินเฉพาะเสาร์อาทิตย์ วันพระ นอกจากจะได้บุญแล้ว ยังดีต่อสุขภาพระบบทางเดินอาหาร เพราะถือเป็นการให้อาหารพวกผักผลไม้ ช่วยล้างสารพิษในลำไส้ ทำให้ขับถ่ายสะดวก 4. ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ด้วยวิธีต่างๆ เช่น ตักบาตร ทำสังฆทาน บริจาคโลงศพ หรือให้ทาน ช่วยเหลือผู้ยากไร้ ทำทาน หรือบริจาคของให้สถานสงเคราะห์ มูลนิธิเพื่อการกุศล โรงพยาบาล ช่วยเหลือสัตว์จรจัด พร้อมกับอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร นอกจากนี้ การทำบุญกับวัดวาอาราม เพื่อสร้างศาสนสถาน หรือการบริจาคข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่างๆ และการบริจาคเลือด ก็สามารถช่วยเสริมดวง แก้ดวงตกได้ด้วย 5. ปล่อยหรือไถ่ชีวิตสัตว์ เช่นการปล่อยนก ปล่อยปลา เต่า หอย หรือไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า สัตว์จรจัดที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก เช่นปลาหน้าเขียง สัตว์บาดเจ็บ รวมถึงการทำบุญทำทานกับหน่วยงานหรือองค์กรที่ช่วยเหลือสัตว์ต่างๆ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้บุญใหญ่ บุญดี ช่วยแก้เคล็ดเสริมดวงตกได้ 6. ไปปฏิบัติธรรม ฝึกสมาธิ สวดมนต์ นอกจากช่วยทำให้เราดีขึ้น แก้เคล็ดเสริมดวงตก การเข้าวัดปฏิบัติธรรม จะทำให้จิตใจปล่อยวาง มองโลกมองชีวิตอย่างใจ ฝึกสมาธิ จะมีสติในการใช้ชีวิตได้ดี และเมื่อเรามีสติ มีสมาธิ มีธรรมะอันน้อมนำจิตใจ เราจะก้าวเดินและทำงานได้อย่างมีความสุข สิ่งดีๆก็จะตามมาอย่างแน่นอน 7. ไปไหว้พระ สักการะหรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นการสร้างสิริมงคลให้กับชีวิตตนเองได้ดี อาจจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ หรือไหว้พระที่เราบูชา เทพที่เราศรัทธา เช่น พระพิฆเนศ พญานาค พระแม่กวนอิม ท้าวเวสสุวรรณ หรือไปตามวัดที่เราไม่เคยไป ก็ทำให้จิตใจเราแจ่มใส สดชื่นขึ้นได้ พร้อมกับอิ่มอกอิ่มใจ และอิ่มบุญ